ราศีอะไรที่คุณกำลังจะไปง้อขอคืนดี แล้วเขาจะคืนดีด้วยไหม เลือกกองไพ่ที่อยู่ตรงหน้าค่ะ กองหมายเลข1ค่ะ กองหมายเลข2เสี่ยงทายดูนะคะ แต่ถ้าใครอยากไปรู้ว่าหัวข้อนี้เต็มๆ หรือไปดูดวงความรักเนื้อคู่คู่แท้คู่สมพงษ์ไปดูที่ช่องนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ คนที่เลือกกองหมายเลข1นะคะแหม่ราศีอะไรแล้วง้อจะสำเร็จไหมราศีที่คุณไปง้อและมีเกณฑ์สำเร็จกองหมายเลข1ได้แก่ราศีมังกรค่ะ ราศีพฤษภราศีกันมีเกณฑ์ง้อสำเร็จค่ะ คนที่เลือกกองหมายเลข2นะคะ โอ้โห กองหมายเลข2ค่ะ คนที่คุณจะไปง้อคือ คนที่อยู่ในเกณฑ์โอ้โห6เกณฑ์ราศีนะคะ ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูนะคะ ราศีมังกรราศีพฤษภราศีกันมีเกณฑ์ง้อสำเร็จแต่ต้องแบบว่าเอาใจสุดๆไปเลย ง้อสำเร็จค่ะ ราศีตรงหัวใจคุณไหมอ่ะเดินหน้า